รากผักชี กระเทียม ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไปด้วย ใส่เกลือนิดหน่อย เพิ่มความหอมด้วยพริกขี้หนูค่ะ สีแดง น้ำจิ้มสุกี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเต้าหู้ยี้ค่ะ อันนี้ก็เลือกแบบที่ชอบได้เลย น้ำกระเทียมดองค่ะ แล้วก็ซอสพริก น้ำตาลนิดหน่อย ใส่เปรี้ยวนิดนึงได้ เติมน้ำปลานิดเดียว ซอยต้นหอมผักชีใส่ลงไป เสร็จแล้วอะค่ะ ก็โรยงาขาวที่คั่วแล้ว
กินอยู่คือ